อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือแคบหมูที่เราทอดกินเองนะคะ กรอบมาก นี่ก็คือแคบหมูที่เราทอดกินเองนะคะ กรอบมาก ชิ้นนี้เลยทุกคน อื้อหือ โคตรกรอบเลย เอาอีกชิ้นเลยทุกคน